อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 5 นะครับ มีนาคม เป็นที่ร้านพี่มีจัดการแข่งขันทุกวันเสาร์นะ มีเริ่มด้วยบัดดี้ไฟพอนี้เสร็จก็จะเป็นแวนการ์ดแวนวีแล้วก็จะเป็นแวนพรีเมียม แล้วก็จะเป็น battle นี้เราว่าการแรกเราเริ่มแข่งในบ่ายสองนี้ก็เกือบสี่โมงแล้วมั้งเนี่ย เราจะได้เราได้แมตช์ชิงแล้วคู่ชิงละนี่เลยพี่ต้าเรานี่เองต้าเอาอะไรมาเล่น
สวัสดีครับ เอาลอสมาเล่นครับมังกรมิติดราก้อนเวิลด์
มังกรมิติเติมของใหม่
ใช่ครับ
โอ้โห เล่นแรงเล่นแรงเซอร์ไพรส์มาได้ไงตั้งโอตบใครมารอบรอง
พี่เตครับ
พี่เตฮะพี่เตเล่นอะไร
พี่เตเล่นกาก้าครับ
กากานะ
กาก้าดากอน
เอาไอ้กาก้าโคตรเก่งเลยชนะมาได้ไงวะ
ผมเป็นซอมบี้
ชนะมาได้ไงวะอ่าโอเคเอาอะไรมาเล่น
อ๋อผมเป็น เอานักดาบมาครับ
นักดาบหัวล้านนะนะ
ครับ
อ่าได้เลย เดี๋ยวนะ เราจะเล่นกันสองในสามนะครับ เราจะปังฉุบหรือจะจะลูกเต๋าดีพี่หัวก้อยดีกว่า
อืมได้
ได้หมดครับ
พี่เอาหัวก้อย
เท่าไหร่
เอาตากันก่อนตากันก่อน พี่จะประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับว่าวันพุธที่ยี่สามนะครับ
ของผมเท่าไหร่
เอาห้าร้อย
S ขีด BT 0 1กับ 0 2 นะครับ หรือว่าชิน BT 0 1 0 2 ออกนะครับ ออกวันพุธที่ 23 พี่ทำฮะ อะไรนะอ๋อสิแล้วพี่พูดอะไรไปวะเอาเรา BT เหรอ ไอตะโกนข้างหลังตะโกนพี่พูด BT พี่ตะโกนพูดว่าชินอ่ะหรือว่า SCBT พี่จะทิ้งร้านไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปในร้านพี่แล้วก็ search S ขีด CBT 0 1ก็พอไปชื่อ 0 1 0 2ขีด0 1 ก็ได้ search ในร้านพี่เดี๋ยวก็ขึ้น มีทั้งแยกเวิลด์มี เป็นกล่องเลยเดี๋ยวหลังกล่องยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะทำเร็วๆนี้อ่ะหัวก้อยก่อน คนชนะจะลงก่อนเราจะเล่นกันสองในสาม
ครับ
ถ่ายก่อนหรือหมุนก่อน
หัว
เอาหัว
อ่ะ
อ้าวอ้าว
อ่าให้ให้ให้น้องให้น้องให้น้องเอาหัวก้อย
ตั้งหัวอะไร
หัวครับ
หัวนะตั้งเอาก้อย
ครับผม
อ่าออกก้อยครับ ให้น้องลงก่อนเลยหรือว่าอะไรนะ
ให้น้องลงก่อนไม่ไม่ผมมาลงก่อน
เอา <laughs> ให้น้องเลือกใช่ไหม
เพราะเพราะเพราะน้องเลือกหัวก่อน
เพราะเพราะว่าเพราะว่า ผมต้องลงก่อนครับพี่
โอเค
ตั้งบอร์ดก่อน
เทิร์นจู
เอาเลย เราจะเล่นกันสองในสามนะครับ ใครชนะสองเกมก่อนชนะเลยครับ
ชาร์ดอ
ชัดดาวน์
ใช่
ทำอะไรไหม
ไม่ครับ ปืนจิตมิติ
ทำอะไรไหม
ไม่ครับ
สามโซ่เฮ้ยสองโซ่
โอ้โห รีบสั้นๆไปสองใบ
อืม ได้ดีสเก็บโค้ดทำอะไรไหม
ไม่ครับ
เสียงดัง ๆ ได้เลยคนอื่นคนอื่นเงียบกันหมดเลย
ครับ ได้ครับ
อืม
ก็หยิบสิแหมแค่นี้
กอซอบดีทำอะไรไหม
ไม่ครับ
โอ้ยอมทุกอย่างเลยตั้งโอ
แพทเทอร์
ไม่มีการ
เอ้ยอย่าไปบอกอย่าไปบอกเขาพี่ล้อเล่นอย่าไปบอกเขา
สอง ขอบคุณครับ
ไปบอกเขาบอกโอ้ยตายตายตั้งโอ
ผ่านละ
ครับ
เดี๋ยวนะ ตั้งโออีกทีตั้งโออยู่ชั้นไหนนะ
ปหก
ปหกนะ เฮ้ย เราต้องมีเล่ห์เหลี่ยม
กำลังขึ้นมหนึ่งครับกำลังขึ้นมหนึ่ง
อะไรขึ้นนะ เฮ้ย เราต้องมีเล่ห์เหลี่ยมหน่อยพี่ต้าเหลี่ยมจัดนะเว้ย
ครับครับ
พี่ต้าบอกขอบคุณครับ เมื่อกี้ขอบคุณเรื่องอะไรแล้ววะบอกว่าไม่มีครับ ใช่ป่ะต้า
ใช่ครับใช่
พัฒนาบอกครับตัว
เอาเลย
เซ็งเลยตั้งโอเจอเหลี่ยมพี่ต้าเข้าไปแล้ว พี่ไม่น่าเลยพี่ขอโทษ พี่ถามเล่นๆไม่นึกว่ามันจะตอบพี่มา
ชาร์จโดครับ
เฮ้ยแต่น้องเขาก็อาจจะเหลี่ยมกลับก็ได้
อื้อหือ
เฮ้
เฮ้ย
ย
ด้วยความเป็นเด็กอาจจะหลอก
เฮ้ย
แบบไอพีเอ็มไอพีเอ็มเนี่ยประจำใช่
ตั้งโอนี่เพื่อนเพมเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้
เข้มสุด
ใคร ใครอยากรู้จักเพมนะพี่อยากให้รู้จักจริงๆเลย ไปดูคลิปเก่าๆพี่เลยนะ สนุกเลยเพมเนี่ย
มันไปเลย ไอเทมผมไปแล้วบัดดี้คอครับ
ไอเพมเนี่ยเดี๋ยวมหนึ่งมันเข้า
อ้าว
มันมันเข้าที่เบนนี่เลย เข้าหน้าโรงเรียนหน้าร้านพี่เลยเนี่ยตั้งโอเข้าที่ไหนมหนึ่งอ่ะผมมาหรือเบน
ผมมาครับ
ผมมาก็มีพี่ร้านพี่อยู่ร้านสองนะสาขาสองพี่มี
ครับแต่อาจจะขับมาเป็นก็ได้
อยู่ที่นู่นก็ได้ เล่นที่นู่นก็มีที่นู่นก็มีโต๊ะ
โอเค
เอาเลย
ไอ้ลูกเปรตพี่จะถอดโซ่ไหม
Battle หืม
เทคอันเนี้ย
มันไม่ใช่เคาน์เตอร์ มันเป็นแอคใช้ใน turn ตัวเองอืม
อ๋ออ๋อโอเค
อ่าเขาถามว่าจะถอดโซไหมพี่ต้าบอกไม่ได้เป็นแอคต้องใช้ turn พี่ต้าโอเค
ครับ
ตั้งโอยังไม่รู้ไม่รู้เขารู้เราเลย แล้วลิงก์ไปในแอดเขาเขา
ไม่
defense เขาเท่าไหร่เนี่ย
ดีเฟนส์เขาเจ็ดพันครับ
นี่รู้ด้วยเว้ย
โอเค ไม่ได้ชาร์จจัว ไม่ได้บึ้ม ได้ชาร์จจั่วไหมเนี่ย
ได้
จริงเหรอขออ่านหน่อยได้ไหม
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอย่าเพิ่งจั่วให้
ไม่กัน
ต้องใส่สวมใส่ยอดแห่งดาบไหมไง
เขาอ่าน
มันถึงจะได้ชาร์จจั่ว
อ๋อ โอเค
อืม
เอาแล้วเมื่อกี้มึงเล่นยังไงตั้งโอ
ก็มันไม่มี
อ่าโอเคย้ายเป้าย้ายเป้า
เมื่อกี้มึงเล่นมามึงจัดจั่วมาเปล่าวะ
ทำอะไรไหมย้ายเป้า
เอ่อแต่แต่กี้มีดาบครับ
โอเคโอเค ย้ายเป้านะ
พร้อมนำให้ของตัวก่อน
อืมดูสัญลักษณ์ไม่ออกวะแบบเนี้ย
ได้จั่ว อืมต่อเลย
ดับเบิลครับ
กิดเมื่อกี้ตอนรอบรองยืนดูอยู่ว่าตอนที่ตั้งโอมันชนะไอ้เตะ
ดูครับดูดูดู
มันจั่วมันมีด่าไหม
มีมี
อ่าเป็นพยานอ่าตั้งโอมึงรอดไปมีพยาน
โอเคจบ turn ยัง
พี่กิดยืนดูอยู่พอดี
จบ turn ไหม
จบครับ
ล็อก
โอ้ อีกแล้ว
เฮ้ยรอดมาเร็วเว้ยตาเว้ย
ร้านนี้มาเร็ว ทำไมตอนรอบแรกไม่เห็นเป็นแบบนี้อ่ะ
อันนั้นนะผิดปกติ อันนี้ปกติ
โอ้
รอบแรกที่ตั้งโอชนะมาเหรอ
บ่าแพ้ครับแพ้
อ้าวทุยเออพี่ลืมบอกไปนะไอ้คู่นี้เจอกันรอบแรกนะแล้วพี่ชุบ
โอ้เป็นซอมบี้ มันเป็นซอมบี้ มันเป็นซอมบี้
ชุบมาคนหนึ่งเพราะมันขี้เกียจจะบายเลยชุบมันเป็นเลขขี้อ่ะก็เลยชุบมา
ตัดกี่ใบดี กี่ใบดี
ห้าครับ
ไม่นึกนึกไม่ถึงว่าตั้งโอจะทะลุมาถึงรอบชิงได้
โห
มีทั้งมังกรมิติมีทั้งกาก้ามีทั้งอะไรวะ
อ่ามา มา
มีอาม่ามีโอลาเด้งผ่ามาได้ไงวะตั้งโอเล่นกันผิดผิดถูกถูกมึงเล่นผิดข้างหน้าพี่ตาพี่ตาเอาตายเลยนะมึงเมื่อกี้ได้ตาเหลี่ยมจัดนะรอมันจั่วก่อน แล้วอ่ะนี่คือจั่วไม่ได้ครับป้าเอือ
ใบแดง
แดงเลยมึง ดีได้ตาไม่เหลี่ยมมาก
รอระเบีย
เพราะว่ามันถือล็อตเวอร์อยู่บนมือแล้วไง
เอามาเดียไกลขึ้นมือ
ครับ
มันหลอกช่างหัวมันยีบอกว่าตา <laughs> ตาผมชั่วพี่ตาตาบอกผมชั่วขนาดนั้นเหรอพี่
skill ลดตัวนี้ power หมื่นหนึ่งลด defense หมื่นแล้วก็ลดสามขีด
ครับ
ทำอะไรไม่ได้ อื
มันลดตลอดเลยใช่ไหมครับ
หึ
รถตอนไหนมั่ง
ไม่ไม่ไม่แค่ใน turn นี้ใน
ลดจนจบเพลิน
turn นี้ใน turn
โอเคครับ
ไอ้เต้เนี่ยของเองวะเนี่ย
โอเค
ยังกินไม่หมดเลยกินให้หมด
battle เลย ทำอะไรนะโอเคตัวนี้ตีสามคิ skill ตัวนี้บอกว่า ดึง gauge คู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ชาร์จหนึ่ง
โอ้
gauge
โอ้โหมีขโมยเกตด้วยเหรอ
อืม จะจะไม่เคาน์เตอร์อะไรใช่ไหมโอเค โอเค
มึงยังกี้ชัดๆกี่
สามคิ
อะไรนะครับ
คีนะ
สามคิสามคิ
สามคียอมมา
สามกี้ใส่กลาง
ใช่ ตัวนี้มี double
เอือกี่คีอีกสามคีเหรออ่าไม่ได้บึ้มไม่ได้ไม่ได้ดูดเขาก็ยังได้อยู่ใช่ไหม
ชาร์จหนึ่ง gauge ใช่ใช่ใช่
โอเค
มันไม่ได้ดูดเพื่อได้ gauge
อ่าโอเค
ตัวนี้ตีสองคิอ่า ตัวนี้ถ้า flag เป็น Lost World จะได้ triple attack
ครับ
triple
แพ้แล้ว
ตีสองคิ
ยายเป่า
นี
โอ้
่
อันนี้ขอทับก่อน แล้วก็
ต้องมียอดแห่งดาบหรือเปล่า ขออ่านหน่อยได้ไหม
มันบอกว่า
หรือหรือว่าแค่แค่มีเพื่อนกัน
มีแค่มีแค่นักดาบครับ
โอเค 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 ต่อเลยต่อเลย
อะแล้วแล้วก็แตกนำยอดแห่งดาบขึ้นมือ แล้วก็ทิปเปิล
อ่า triple โอเค
ศูนย์
อ่าทุยตายเหมือนเดิมอ่าไม่เป็นไร
ดาบมัน
สู้เขาตั้งโอเราเพิ่งป .6 เอง
ดาบมันไม่ขึ้น
พี่ต้ามันม .6 มันปีหนึ่งเดี๋ยวเราสู้มันอะเดี๋ยวเราแตกการ์ดเราไปเจอกันเกมหน้า
ครับ
ตาหน้าตั้งโอลงก่อนไหมให้ให้ตั้งโอเลือกลงก่อนนะอ่าเดี๋ยวไปแตกการ์ดกัน
อ่าลงก่อนครับลงก่อน
เตรียมโกงได้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่เลยครับ
จั่วให้ได้ร้อยก่อน
อืม
เดี๋ยวก็ชนะละ
ไม่เขาได้ลอสดูมือมือแรกเลย
มือแรกก็ยังแปะไม่ได้มือมือสองนะ
อะไร
ได้มือสองก็แปะเลยจั่วหกใบปุ๊บลอสปิดเกมเลย
ร้อนมาตายทันทีเลย โอ้โหอะไรวะ
ยอดแห่งยอดยอดแห่งดาบมันไม่ขึ้นครับ
ทำตาเห็นเลย ยอดดังๆไม่ขึ้นเนี่ย ขึ้นก็ตายใช่ป่ะไอ้ตาแรกที่แพ้พี่ตาขึ้นป่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้น
ไม่แพ้แพ้แพ้เพราะว่าผมเล่นพลาด
ทำไม อ๋อนี
ตาที่โดน
โอ้ยแต่ผมให้ย้อนไปโอ้เยอะนะ
่ อ๋อให้ย้อนอะ
ให้ย้อนให้ย้อนด้วย
ตอนนี้ให้ย้อนไหมรอบชิงเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ตอนรอบชิงให้ย้อนไหมตา
คงไม่มีทาง
นี่พี่เปิดกล้องอยู่นะพี่ไม่บอกมันนะเนี่ย
ถือถือว่าผมให้ย้อนไปตอนแรกอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ไม่ให้ นี่พี่เปิดกล้องแล้วพี่ไม่บอกมันอยู่เนี่ย
เด็กมีห้าสิบเอ็ดใบ
ดีนะพี่เสียวว่ามันจะด่าคำหยาบมันนะมึง
เออ
นี่ร้านพี่นะครับไม่มีคำหยาบนะครับ
ถ้าไม่ใช่พี่แฟรงก์ก็ไม่ด่าหรอก
มีอยู่สองคนนะครับ ไอ้แฟรงค์กับไอ้อุ้มนั่นนะครับพอดีมันนั่งเล่นเกมอยู่มันก็เลย
พูด
ไม่ได้ด่า อ่าไอ้นุกมาแข่งแวนใช่ไหมอ่าบัดดี้กำลังจะเสร็จแล้วแป๊บเดียว รู้เวลานะมึง อ่าเราปล่อยรันกันยาวๆเลยเพราะว่าแป๊บเดียวเสร็จ
อะ ตัดกี่ใบดี
อ่า
ตัดอ่าห้า
เราให้เห็นทุกเม็ดเลยนะ
ห้าเอาสอง เริ่มก่อนใช่ไหม
ใครเริ่มก่อน
ผมครับ
ตั้งโอเริ่มก่อนนะ โอเค
อืมเชิญ
อืม ชาร์จตัว
โอเค
จ่ายอันหนึ่งครับ สวมใส่คาเนสระ
อืม
จวนหนึ่งแล้วก็ถ้าสวมใส่ยอดหนึ่งดาบจวนหนึ่ง
โอเค
ขอจันเกต
บอกสิ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีเด็ดผมไทยผมลงก่อนแล้วก็ไอ้แล้วตอนแรกใครลงก่อนไอ้ตอนรอบแรกใครลงก่อน
คิดอาครับ
นี่ไม่ใช่อืมนี่นะ
เอ้า
รอบแรกสุดเลยที่เจอแล้วแล้วเราแพ้มานะที่เราแพ้รอบแรกอะ
อืมตั้งโอลงก่อน
ตั้งโอลงก่อนใช่ไหมไอ้ยขู่ตั้งขู่อ่ะ
กี่ใบครับ
เอาสองใบ
ชูเขาตั้งโอ
อ่า
อืม
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
ครับ จ่ายหนึ่งเกตนำเบอร์สุเข้าสู่ครับ
โอเค
จ่ายหนึ่งสวมใส่เปิ้ลเมือนซุซุโอ้แยกครับ
เงียบสนิท มีเด็กข้างล่างมันเล่นมันพูดกัน
สองใบ
สองใบโอเคครับ โอเค
มีโอเคด้วย skill อะไรว่าไปไหนวะ ไม่ใช่นะไม่ใช่
อัลเฟครับ
เออ
หนึ่งคีครับ
หนึ่งกี้มันดิ
เมื่อตีชาร์จโอ้ย ผมเห็นผมเห็น
ใจเย็นใจเย็น
ผ่าน มั้ง
ผ่านไหม
ผ่านครับ
พูดดัง ๆ เลยอย่ายักหน้าในกล้องไม่เห็นเออ
ผ่านครับผ่านครับ
คาร์บอลบอส
ครับพี่ขอโทษครับ ตั้งโอทำไมเหงื่อไหลวะ เฮ้ยพี่เปิดแอร์แล้วนะ เช็ดมือเช็ดมืออย่าให้มือเปียก เดี๋ยวการดมันติดเช็ด
ครับครับ
เช็ดเออเช็ดกับเสื้อเช็ดพี่ทิชชู่พี่ยังไม่ได้ไปหยิบมา
เซตทำอะไรไหม
เดี๋ยวพี่หยิบมาให้
ไม่ครับ อ่า ขอไล่ล้มบานวนท่าที่หนึ่งไม่ไหว
อ่าสรุปสรุปทำหรือไม่ทำทำใช่ไหมโอเคอ่ะเออ
ไม่ไม่ผมผม
คือคืออะไรหลังจากไอ้นี่ลง อ่า
ไม่ผมผมไม่ที่ผมบอกว่าไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ขัดแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อทำอะไรคือจะเคาน์เตอร์ไหมอะ
แค่จะไล่แบบนี้ อ๋อโอเคครับ
อ่ะ ลงมีมังกรมิติบนสนามจน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาตั้งโอมันเหงื่อตรงหน้าผากมันไหลเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย เฮ้ยไม่เช็ดอย่างนั้นเนี่ยซับซับซับหน่อยดิเออเอาตั้งโอเช็ดเองไปเอาตั้งโอ้ย
พี่อุ้ม
ไอ้ไอ้โอมให้เช็ดท่าไหนแล้วโอม
ตาไทยป้าไว้หนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคมา skill Lost Stone บอกว่าทิ้งมังกรมิติบนมือใบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ความเสียหายที่ได้รับใน turn เนี้ยครั้งต่อไปจะลดลงสาม
อือหือ
ทิ้งเฉยๆเพื่อจะชาร์จจั่วตอนนี้ชาร์จจั่ว
ทิ้งเฉยๆโอ้โหมันเหลือนะมันเหลือ
จริงเฉยๆแต่พี่อ่านให้ฟัง
เหลือเหลือ
เหมือนเขารู้
ไอคนนี้ทำอะไรไหม
ตาแอบ แอบดูการ์ดบอกไว้ตา
อะ
ทำอะไรไหมอ๋อรอ
อ่าล้อเล่นล้อเล่น
มัน
โดนแบนรอโดนแบนทำอะไรไหมรอโดนแบน
มัน
ตัวไหนตัวไหนวะ
นี่ไงเพ่งเล็งแล้วกำลังเพ่งเล็งแล้ว
ตัวนี้อะ
ไอเนี่ยเหรอ
กำลังเพ่งเล็งแล้ว
แค่แค่เล็ง
พี่บอกเลยคิดคิดไม่เคยเพ่งเล็งไม่เคยแบนอะ
เอาหนึ่งใบเอาให้เหลือหนึ่งใบ
ไอ้นั่นด้วยไอ้นั่นด้วยไอ้ตัวใหม่ก็โดนไป
ขี้
ทำอะไรไหม
ด้วย
โมโอ
เอาตัวใหม่ให้เหลือหนึ่งใบด้วย
สรุปสรุป
รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นที่รังเกียจของสังคมนะครับ
ทำอะไรไหมทำอะไรไหม
โดนไป
คิดให้คิดดูหรือเปล่าช่วยดูด้วยนะเออเออใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
โดนไป คู่ไปได้
ไม่ครับ
ไม่ทำนะ
ครับ
โอเค
ตัวน่ารังเกียจนะครับ
Loss of D ทำอะไรไหม
ปกติพี่โอเด็กมีเยอะ
ออกวันนี้โวยวายกันทุกตัวทุกคนเลยครับ
พูดไปนี้กันเลย
ครับ อือหือ
เป็นการ์ด
แบนเหลือสักครึ่งใบพอไหม
ครึ่งใบอะ
ไส้แตกทำอะไรไหม
แต่สามารถครึ่งหนึ่งอะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง
เล่นสองตาใส่ได้ตาหนึ่ง
ทิ้งหนึ่งใบ
กิวบอกว่าทิ้งมือหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่งเปิดโอ้สิบสี่
ที่เป็นมังกรมิติทิ้งไปนี้เปิดท็อปสี่
โอ้
โอ้
ยอดจริงๆ
มอนเตอร์สุดสมดุล
ไม่ มันสมดุลทั้งเด็กนั่นแหละ
สมดุลมากการไปนี้
สกิลใบนี้ชาร์จจบ
ตัวไหนตั้งโอยายให้แบนตัวไหน
ทั้งหลายไป
อยากให้แปลตัวนี้เหมือนกันไม่อยากให้ใส่ครับ
สองใบเลยใช่ป่ะแบนพี่ต้าไปเลยไหม
ใช่
ไปไหนก็ใจหายเกิน
ตัวนี้ไม่มีผล
อ่าบัดดี้คอ
พี่ต้าชอบเล่นมิติไอเฟียอีกตัวง
แต่ตัวนี้ไม่มีผลตัวนี้ไม่มีผล
ผมผมเล่นแค่สัปดาห์แรกที่มันเข้าแต่สัปดาห์ที่แล้วผมมาไม่ทันเฉยๆ
แหม
อืมสัปดาห์หน้าก็ก็
เอ่อ
แม็กดากอนแล้วก็มีลอส
ทิ้งมือหนึ่ง
ไม่ใช่ก็อะไรก็แปลงร้อน
ไอตาเด็กใหม่ๆมาเล่นดีกว่าเว้ย
เตะกลับเข้ากองได้นะ
ตัวทับหก
เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันดี
โอเค
ไม่เกียร์อาทิตย์นะวันนี้อาทิตย์ที่ห้าโอ้ยอีกนานเลยเหมือนกันนี่ว่า
ห้าหก กับ
ครับ
ลอสเวิร์ที่เหลือไปแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
ใบนี้ชาร์จจั่ว
ครับ
โอ้โห มือเต็มเลยตั้งโอทำไงดีตั้งโอแก้เกมตั้งโอต้องตั้งสตินะ
แบทเทิล
การมันแก้เกมกันได้
ทำอะไรไหม
เอ่อเอ่อเคลียร์การบรีผลคืนทำลายไปนี้ก่อน
อืม โอเค
นี่เป็นหนึ่ง
ไม่ได้จั่วนะตอนนี้หาสั่งห้ามจั่วชาร์จชาร์จบวกไลท์ได้
เออ โอ้โห
น่าเกลียดจริง
โหร้ายว่ะ
วิธีแก้คือ
มีหน้าไอ้ตั้งโอ
ตีข้าง
ทำลายไปก่อน
มันเกลียด
สมัยนี้เด็กมันปาทุกเด็กอยู่แล้ว
อะไรนะครับ
ไม่มีไม่มีทำอะไรตีข้าง
อยากได้มาสักใบเหมือนกัน
ตีข้าง
ตามีตัดเวทยังของเองอะ
มีแต่อยู่ในลอด
เออมี
ดากอนมีตัดเวทโอ้โห
ยะเป่า
โอเค ได้
ดากอนมีตัดเวทมันก็มีทุกอย่าง
อันนี้ถูกทำลาย
อืม
นำยอดแห่งดาบขึ้นมือ
มือแรก
อืม โอเค
นำคะแนนสดะ
อืม
จบใช่ไหมครับ
จบได้เลย
ไปไว้ยตั้งโอแต้มนำพลังชีวิตนำเว้ย เกมนี้เป็นเกมที่สองนะครับ บอกไปก่อนตาแรกพี่ต้าอ่ามิติลอตเวอร์ชนะไปนะครับ
ขออ่านทิ้งไปนี้นะครับ
อันนี้เรียกนักดาบหัวล้าน
ความสามารถไม่โดนยกเลิก
เรียกเรียกอะไรอีกที
ทุกตัวบนสนามบวก power กับ defense อย่าง
ตำ นักดาบ
นักดาบอะไรนะพี่ลืมไปแล้ว
ละสอง
ฮะ
พี่เรียกหัวล้านจนชิน
เวลาจริงๆอะพี่
แล้วก็ทิ้งมังกรมิติ
ไม่ใช่
แล้วก็ความความเสียหายครั้งต่อไปที่ได้รับจะลดลงสาม
โอเคอะ
โอ้
ชื่อเด็กมันอะชื่อเด็กที่ถูกต้องอะ
อ๋อก็เด็กหน้าด่าพี่
ไม่นักดาบอะไรวะ
อะผมขอใช้ใบนี้
อ่า
อะ
เชสเบเก็บกลับใต้กองใช่ไหม
ยอดแห่งดาบ
อะยอดแห่งดาบไง
เร็วเทียมเทพ
ขอเคาน์เตอร์ก่อนนะ ขอเคาน์เตอร์ก่อน
ได้ได้ได้
ลายตาเหลี่ยมลายเอ๊บซุบ
ทิ้งมือหนึ่ง แล้วก็ความเสียหายครั้งต่อไปลดลงสามอันนี้ชาร์จจบ
ครับได้นะครับ
เอ้ยนี่ขนาดเธอพวกแข่งนะเนี่ย
แล้วก็นี่กลับใต้กองโอเค
ครับ
เอออ๋อ
อืม มาละ การ์ดคีเด็ก
อื
นี่คีเด็ก
ม
เลส
บอกเลยพี่ต้าตายแน่
เลสจ่ายหนึ่งเกตครับ
อืมมันต้องเลือกก่อนป่ะแล้วค่อยจ่าย
อ๋อเหรอครับ
อืม
อ่าที่ผมเลือกมันบอกว่าไซส์ต่างกันใช่ไหมครับ
แบบ อืม
อ่าอ่านดูดีต้องทำอะไรก่อนต้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแบบอ่าน
ไม่บอกก็ยังเลือกสองใบ
อ่าเลือกเลือกนักดาบสองตัวที่มีไซส์ต่างกัน แล้วก็หยิบขึ้นมือได้
อ่าเลือกมาทีหลังอย่า off side นะครั้งนี้พี่อภัยให้
อืม
เห็นกับเด็กป .6
หยิบกล้วยไม้กับบัดดี้ขึ้นมือมา
เอ่อถ้าแข่งอาจจะไม่ได้แต่ว่า ถ้าแข่งที่ที่แข่งใหญ่น่าจะไม่ได้แต่พี่ พี่ก็มันก็ผลไม่ต่างนะพี่ก็เลยไม่ซีเรียสนะครับ แต่จริงๆต้องทำตามลำดับ
บัดดี้คอครับ
โอเค
ดีดการ์ดยังเปี้ยๆดูดิ ได้ยินเสียงดีดเปี้ยๆไหมการ์ดมันก็เลยจะงอแบบนี้ครับเนี่ยเห็นนะเนี่ย
ไม่ต้องดูครับ
การ์ดมันจะงอนะเพราะว่าตั้งโอเขาชอบ
แล้วก็จ่ายหนึ่งเกต
ชอบดีดไอ้ยอยู่ตรงไหนเมื่อกี้นี่อยู่ไหน
ช่องนี้ครับช่องนี้
โอเค
แล้วก็
เนี่ยดังเปี้ยเปี้ยชอบ เสียงดังชอบ ไอ้ต้าก็สับการ์ดสับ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 อีกคนดีดเปี้ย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 แม่งเอ้ยแต่ละคน
การต่อสู้ระหว่างเปียกๆกับปักปัก
อันเฟสครับ เทคใบนี้
โอเค บึ้มตัวไหน
บึ้มไปเลยครับ
บึ้มตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเลือกต่อนะ
หืม
อะไร
ตีกลางครับตีกลาง
อ่าเทคเวสเซตที่มันลดความเสียหายป่ะหรือว่าไง
อ่าอ่าอ่าถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวทเซตมันลดสามก็แสดงว่า
ก็
ไม่ไม่ไม่มัน
อ๋อ
ครั้ง
ลด
ครั้งครั้ง
ต่อไปครั้งต่อ
ลดเออ
ครั้งละสาม
ไปลดสาม
ไม่
ใช่ใช่
ไม่มันมันลดแค่ครั้งเดียว
ครั้งต่อไป
เอาครั้งเอาครั้งต่อไป
ไม่ไม่งั้นเก่งไปลดทีละสามเรื่อยๆเหมือนลดสามคีย์ทั้งบอร์ด
เอาอะไรก็ได้ยิงหนึ่งก่อนก็ได้
ตีหนึ่งตีกลางใช่ไหมโอเคแป๊บนึงนะ
ครับเมื่อตีชาร์จจั่วครับ
แหมเตือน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 ไอ้ต้าลืม
เดี๋ยวไก่ยัดเปล่า ทำอะไรไหม
เอ่อเชิญครับ
อืมน่าจะขัดไม่ได้เนอะอืมเชิญต่อ
จั่วแถมบัตตี้เน้นจั่วจริงๆนะ
ดับเบิลแท็กครับ
การจั่วมันก็คือการเพิ่มทางเลือกให้การเล่น
ชาร์จ จั่วครับ
ไม่จริง
หืมไม่จริงเหรออ๋อเราเล่นจากหลุม
แล้วก็ทำอะไรไหม
อะไรวะยายอีกแล้ว
แล้วก็ reception เชื่อตัวนี้
โอ้โห
โอ้
จากจั่วหนึ่งไปจั่วสองแถมเด้งเลือดด้วย
ทำอะไรไหม ทำอะไรไหม
ไม่ครับ
แล้วจุดสอง
ไม่ขัดนะครับ จั่วสองใบเพิ่มเลยอีกหนึ่ง
โดนบึ้มในเทนคู่แข่งจวยหนึ่ง
ตั้งโอสู้ๆ เรายิงทุกตากลัวอะไร
ลูกตา
ตีกลางครับ
จีกาอืม
มีอีกไหมมีอีกไหมอีเดอในสุดเราก็ล้มสำเร็จครับ ไอ้ควายเผือกครับปึกลงมาแล้วครับ
ให้ให้ให้
ดับเบิลแท็กสองขี
อืม
ตึกตึก
เอาไอเทมตีไหม
ไม่ครับผ่านเทิร์นผ่านเทิร์น
โอเค
คงไม่ใครตี
แอร์
คงไม่มีใครตีครับ
แอร์
เฮ้ยแต่พี่จะตีได้
ทำไมอะต้าไอ้ทำไมอะตั้งโอ
เพราะว่าเพราะว่ามัน เพราะว่ามันมีการ์ด combo
deck นี้มันเป็น deck deck นี้มันเป็น deck กับเล่นกับ item พี่ถ้า item
เล่นกับเล่น item
ไอไอเทมไอไอเทมต้องอยู่
มันนอน item
item item
ในสภาพ stand
อ๋อ
ต้องอยู่ในสภาพ stand เท่านั้น
แล้ว item
ต้อง stand ตีไม่ได้ตีแล้วเดี๋ยวเสีย
ผมถาม ถามเผื่อไว้ถามเผื่อไว้
ตี
หาย
ไปกี่ใบไปกี่ใบ
ได้พี่แต่ต้องมีการ์ดจับ stand
เดี๋ยวเสียหาย เดี๋ยวเสียหาย
ต้องมีการ์ดจับ stand
ห้าครับ
ต้องมีการ์ดจับ stand แล้วถึงได้
เดี๋ยว stand ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องมีการ์ด stand กลับคืนมาใหม่ประมาณนั้นถึงจะตีได้
อืม อ้าวจะเปลี่ยนเป็นร้อนแล้วเผลอนิดเดียว
เขาได้รอเธอนี่แล้ว
ก็ปกตินี่นะ
เอ้ามันเปลี่ยนไปแล้วนี่หว่า
อืมก็ถือปกตินี่นะ
เออเว้ยโทษทีเว้ย
เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ครับ
เอาพี่เมา
นั่นมันก็แค่เด็กมังกรไม่ตีเอง
เพิ่งเปลี่ยน deck นี้ตานี้ไม่เหรอใช่ไหม
ใช่เธอเนี่ยก็
เออเพิ่งเปลี่ยนเธอนี้
เออเพิ่งเปลี่ยน
เพิ่ง
turn นี้ดิ เปลี่ยนจนแล้วอะไรเต้
ดูอยู่
มังกรมิติทำอะไรไหม
เพิ่งจะเปลี่ยนเนี่ย
ไม่ครับ
จนหนึ่งอืม
เสียงนี่เสียงแควกแควกนี่คือการดึงสกอตเทปนะครับกำลังแพ็คส่ง Shopee กับลาซาต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่อุดหนุนพี่นะครับ รับรองพี่จะไม่โกงนะครับ รับรองรับประกันได้ ถ้าเกิดส่งผิดอะไรก็ทักมาได้นะครับ พี่ส่งวันหนึ่งเยอะมากแต่พี่จะ double check จะผิดน้อยมาก แต่ถ้าผิดก็แชทถ้าถ้าผิดก็แชทมาใน ถ้าซื้อ Lazada แล้วผิดก็แชททางลาซาด้านะครับ
ทำไมฉันเลย
ถ้าซื้อ Shopee ผิดก็
ทำอะไรไหม
เปิดเลยครับ
ก็แชททาง Shopee ถ้าซื้อทางเพจผิดก็แชททางเพจ ซื้อผิดทางไหนแชททางนั้นนะครับ จะได้ตรวจสอบง่ายมาก
มือมีกี่ใบ มือมีกี่ใบเจ็ด
เจ็ดครับ แจมมิ่ง ใช่ไหม
พี่บอกเลยตอนนี้ขายดีมาก KDX ยี่สามยี่สี่ยี่ห้ายี่หกโคตรแรง พี่ทำคลิปพี่ทำคลิป
อ้าวพี่ทิ้งแจมมิ่งเหรอ
ฮะ อะไรนะแต่เดี๋ยวว่าอะไรนะ
เขาทิ้งเดเมชั่นแจมมิ่ง
อ๋อ
การทิ้ง
มันมีสองใบพี่บอกแค่นั้นเอาล้อพี่ล้อเลยพี่มั่ว
สองใบ
อืมสองใบมันยังน้อยไป
คือ
มีสองใบอะดี
อ้าวกูจะพูดอะไรลืมเลย KDX ยี่สามยี่สี่ยี่ห้ายี่หกขายดีมากครับ ต้องขอบคุณน้องๆนะครับ ซื้อเข้ามาได้เลยครับ
โชคดีผมซื้อทัน
ทำอะไรไหม
ไม่ครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลืออยู่นะ
ทำอะไรไหม
พอจะเหลืออยู่
ทำอะไรไหม
อ่า อันนี้พี่ลบลบคีย์ไปไหน
แต่เร็วๆกันหน่อย
อืมใบนี้
อันนี้โอเค
นี่ นี่อย่าไปถามเขาดิเขาไปชี้ก็ช่างมัน
มันบังคับ
เออเด็กป
ได้ได้ได้ไม่ใช่บิดดิ้งทำอะไรไหม
.6 ก็อย่างเงี้ยนะ เราต้องเหลี่ยม
ทำอะไรไหม
ไม่ครับ
พี่ต้าเขาลืมก็ปล่อยเขาลืมไหม
อือหือ
อันนี้พนักงานเราก็เปิดปิดประตูจ๊บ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 จัดกันจัดของกันนะครับเพราะพี่บอลเราจะต้องรีบจัดแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาแข่งแวนนะครับ
ใจหนึ่ง
อ่า ขออันหน่อยครับ
ได้
พี่บอลร้อยเด็กครับฉายา อ๋อพี่ประชาสัมพันธ์เลยนะ วันเสาร์ที่ยี่หกกุมภาหรือเปล่าว่าที่ผ่านมาเนี่ย
โอเค
ใช่ไหมยี่หกกุมภาเปิดคลิปให้พี่ดูหน่อยดิคลิปล่าสุดที่แฟรงค์มันเล่นผิดอะวันที่อะไร ยึดแชมป์นะครับ ยึดแชมป์เพราะว่าอ่าเล่นต่อเลยคุย พี่ครับพูดไป
ไอ้แคฟเฟ่สกิลเดี๋ยวแป๊บคิดก่อนนะ
แอดเฟสสกิล
เดี๋ยวไปบอกรายละเอียดในแวนวีอีกที
บอกบอกมีเรื่องก่อน
มันเล่นเกียร์ผิดนะครับ มันมีขอบคุณน้องๆนะ
อ่า
โอ้โหนักสืบโซเชียลพี่เก่งมาก บอกด้วยนาทีที่สิบจุดสามสามรายการอยากจะให้รางวัลจริงๆเลย พูดหลายทีแล้วไม่ให้สักที แจกลอตเวิร์เลยใช่ไหมคนคนแรกที่เห็นผิดเนี่ย เออ
ก็ดีครับ จะได้ไปลุ้นหลังกองด้วย
เริ่มจากคลิปนี้เลยไหมวันที่อะไรบอกมาเลยดิ
ได้
สิบหกสิบหกสิบหก
อืม
อ๋อวัน
ตัวนี้
วันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับ ที่แข่งมาแวนวีนะครับ
ครับ
อืม
จอมมัน
โอเค
เอามา
แฟรงค์เล่นผิดนะครับ
ให้ขอขอ
พี่ลิฟแชมป์นะครับ
อ่าอ่าอ่าเอาเลย
ขอใช้อย่างนี้ บึ้มใบนี้
โอเคบึ้ม
อืม
เอ้ยมันบึ้มไม่ได้
ไม่ได้
เอ้ยลืม ผมขอบึ้มใบนี้แทน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมบึ้มไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าอย่าเพิ่งตา
เพราะอันนี้มันการบึ้ม อันนี้มันการบึ้ม
อืมมันการบึ้ม
การบึ้มแล้วเป็นเป้าหมายได้ไหม
มันบอกว่าการบึ้ม
ก็ก็ได้นะก็ได้
เขาชี้แล้วจริงๆแล้วชี้ก็ต้องต้องต้องว่าวเพราะว่าไม่ถือว่าดูไม่ดีเองให้เขาถอยหลังไหม
แต่แป๊บนะพี่ผม การสนามถูกทำลายด้วยผลของการคู่แข่ง อันนี้มันคือชี้เป้าก่อนไหมฮะ
เลือก
มันมันมันไม่ได้ชี้เป้าพี่ผมไม่เป็นไร
ไม่ได้ชี้เป้า
อืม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 มันมันบอกว่าทำลายการ์ดเลย
คือเลือก เลือกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็เลือกไม่ได้อยู่ดี คือแบบเป็น
อ่าโอเค พี่แค่จะสอนเองเดี๋ยวไอ้ต้าคงจะให้ถอยหลังแหละแต่พี่แค่จะบอกเท่านั้นครับ
ครบแล้วสอง
ระวังนะเวลาเล่นนี่ระวัง
ครับ อะ ผมขอไล่การ์ดนะครับ
อืม
เฮ้ย
เลสใบนี้ครับ
เล็บตัวนี้ โอเค
ใช่
ตีคู่โลกันนี้
คุโรกันเนี่ย
อืม
โซการ์ดครับ
ตีคู่โลกันนี้
หื
อืมน้องหือ
ม ตีไปอื่นมันก็ได้พี่ ฟอยล์ห้ามไป
ผ่านได้ผ่านได้ผ่านได้
เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอฟอยห้ามไปอะ
ฟอยล์หลังกล่องที่ผมสะสมมา ห้ามไปครับ
เอางี้ดีกว่า คลิปเนี้ย ใครเล่นผิด คนแรกที่จับได้เนี่ย ให้ลอตเวิร์
อืม
อะตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ชุด
โอเค
S บอลหยิบลอตเวิร์มาหน่อยบอล
ถ้าผมจับได้เองไงผมก็ได้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ย
ผมก็ได้หรือเปล่า
มึงจงใจไหมไม่เอา
โอ้
มึงสองตัวไม่ได้
โอ้ จงใจอีกแล้ว
ไม่เอาเลยแล้วพอแข่ง
สองคนนี้ไม่ได้ผมได้ใช่ไหมพี่
อัพปุ๊บรีบโหลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
จับตรงนี้เลยดีไหมเนี่ย
เดี๋ยวแจกเลยเนี่ยใครเล่นผิดเนี่ย ใครเห็นก่อนเนี่ยแจกเลย
โอ้
เฉพาะคลิปนี้นะ ฝั่งไหนก็ได้เล่นผิดแล้วพี่ตรวจแล้วจริงพี่จะแจกลอตเวิร์แล้ว
กี่ใบครับ
เอาสองใบ
ก็ พี่จะคุยกันที่เพจ
หกใบครับ
สองสอง
อะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ชุดนี้เลยลอตเวิร์ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แจกฟรีเลยใคร ใครจับได้ว่าเล่นผิดเนี่ย แล้วทักเข้ามาแล้ว พี่จะเรียงวันเวลาใครทักเข้าไปก่อน
โอเค
อืม
โอ้บอกกันผมลอกก่อนละโทรไปหาไอ้เพมเพมเตรียมไว้กูเล่นผิด
ไหนอะดูหน่อยดูหน่อย เดี๋ยวเอามา
อะไรครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ไหม
คว่ำเลยเดี๋ยวขอดูหน่อย
ก็ใบนี้ครับ
ถูก
โอเค โอเคกลับไป
เขาขอเขาขอตรวจสอบเขากลัวเหลี่ยมพี่ตากลัวเหลี่ยม
เลสก็ได้เลสก็ได้
ผมไม่ได้เรียบ
เออ ผมไม่เหลี่ยมนะ
อะแอตเฟครับ
อืม ตัวไหน
ขออ่านใบนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี่นี่นี่เวลา เวลาเล่นเนี่ยขอเขาก่อนนะไม่ใช่ขออะไรหยิบเลยนะ
ครับ
ขอก่อนขอก่อน พี่บอกมารยาทเฉยๆ
เทคใบนี้นะครับ
มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรอก
บึ้มตัวนี้ อืม อะไรนะอืมได้เลย
พี่บอกเลยเด็กบางคนในร้านยังเล่นอย่างนี้อยู่เลยเคาะ
ทิ้งเลือดสอง
นี่เล็บเอ้ยกูโดนนี่บอกว่าเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
เล็บเนี่ยไปเคาะที่การ์ดเอาเล็บก๊อกก๊อกก๊อกโอ้โห ตีใบนี้
การ์ดเสีย การ์ดเสียการ์ดเสีย
แล้วไปเคาะพวก SUV อะไรพวกเนี้ย
ตีกลางครับ
สนุกเลยมึง
ตีกา
เมื่อตีมันบอกว่าสวมใส่มันบังคับ
อืม
โอ้ชาร์จจบ
แม่
ตีกลางครับ
ดีโคติ้ง
เพจคืออะไรครับ
ชาร์จสองอ่า แล้วก็ยังอยู่บนบอร์ดต่อ
โอ้โห
ดับเบิลแท็กตีกลาง
เออมาได้ท่า
โอ้ลิงก์ต่อใช่ไหม
ใช่ดับเบิลแท็กลิงก์ต่อครับ
อืม
โอ้โห
ชาร์จจั่วครับ
ขัดไหม
เดี๋ยวนะผมคิดครับเดี๋ยวนะผมตีไปอีกครั้งนะพี่
ก็สองไง อันนี้รอบที่สอง
สองสองเดี๋ยวนะ
ผิดตรงนี้แล้วว่านับกี่ทีเนี่ยคนแม่งทักบอกตีไปสามพี่เออครูทำไมมันง่ายได้ขนาดนี้
ขัดเวทครับ
โอเค ได้ทันไหม
ผ่านครับ
โถยล็อตเวอร์ก็ไม่เท่าไหร่ว่ะเฉยใช่ไหมโอ้
เออ
ตั้งเหรอ
ไม่เท่าไหร่
ขอไล่
อยู่ดีก็ไล่เลย ยังไม่มี action ไม่ไม่ตอนนี้ทำอันนี้คือทำตอนไหน
ทำตอนเริ่มเมนครับ
อ๋ออ๋อโอเค โอเค
มีทำตอนเริ่มเมนเหมือนเหมือนเหมือนอาม่าครับเหมือนอาม่า
บอกบอกด้วยนะ
ไม่น่ากลัว
แต่บอกด้วย
เดี๋ยวเจอดับเบิลเดสโตเยอร์
ขั้นต่อไปที่พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายความเสียหายกลายเป็นศูนย์
Dimension Door จุดสาม
ครับ
ไม่ทำอะไรนะ
อยู่ในภาวะเงียบกริบ
ทำอะไรไหม skill ทิ้งมังกรมิติไป
อ๋อเมื่อเมื่อการนี้ตีมจะทำลายทุกใบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
เมื่อตีเหรอ
ทำลายทำลาย
แล้วตี
monster การ์ดทุกใบ
หืม
ไอการ์ดเนี่ย
อะไรนะ
การ์ดนี้เมื่อตีจะทำลาย
ทำลายการ์ดทุกใบ
ทำลายการ์ดเลยเหรอ
ใช่
แบบนี้ไม่ถูกทำลาย
อืม
ไม่เป็นไร
ทำไมถึงไม่ถูกทำลาย
ช่างไปมันเขียนเอาไว้พี่
ลืมลืม
มันเขียนครับมันเขียน
บอกว่า
ไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำออกเครื่องมือเล็กไม่ได้เนาะพี่
อืม หยิบลง drop ได้ไหม
ได้
มันมันอยู่ในกฎเกณฑ์กับทุกอย่างพี่อย่าพูดถึงเรื่องการหยิบลงดอก
เบลกาย อืม
มีการไปแต่หยิบลงหลบไม่ได้ผมขอถามนะตอนเนี้ย
เริ่ม
อืม
ไม่มีหรอ
เออนั่นแหละจะขึ้นทิ้ง
อ่ะ
อืม
อ่ะใช่ยกเลิกเขียนได้
ไปแล้วเนี่ย
battle
มาละ
ไปแล้วเนี่ย
ทำอะไรไหมฟาดคีฟาดกลางบุญทำบอร์ด
ใส่นะ กี่คิกี่คิ
ห้าครับ
ห้าคิมันมี double มาวะ
ไม่มี ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะโอ้ย
โอ้โห ดอก
ไอ้เหี้ย double อีกเหรอ
โอ้ยกูสะดุ้งเลย
โอ้
ดอกนี้ยังไม่กันเลยตีสามอาจับลงหลุม
นี่ฟอยต้องอยู่
double ดอกตีสองขี double มือมีเท่าไหร่นะ อืมก็ต้อง อ๋อ แต่มันใช้ไม่ได้นี่หว่า ไม่ตาย
ไม่ตายใช่ไหม
อืม
อ่ะโอเค
ตายไหม
ฉันยังไม่ตาย
เฮ้ย ยังไม่ตาย
สับเกต
แล้วมาทำอะไรได้นะ
อ่า
ทาง
ยิงเลือดไหม
ใช้ศูนย์
ยิงเลือดสองใช่ไหม
อ่า
ทิ้งสองทิ้งมือหมดกลายเป็นหนึ่ง
โอเค แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคผ่าน turn
มือหมด พวกไม่มี ชาร์จเด้า
จ่ายได้หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหย
เออ อ่ะ ตายพอดี
ตายตาย
เฮ้ยทำไมเล่นอย่างเงี้ย
ยังแต่แต่แต่ไงก็ตายอยู่ดี ผมมี
ไม่เอาพี่ไม่ชอบเลยเล่นแบบนี้มันเป็นตัวอย่างที่ไม่
ผม
ไม่มันทำมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วพี่
ดีนะ ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องฆ่าตัวตายนะพี่ไม่ชอบ ส่วนตัวพี่แต่ว่าก็สิทธิ์ของน้องอะแต่พี่ไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้นะครับ โอเคงั้นก็ชนะตาชนะไปสองประตูต่อศูนย์
โหดมากเลยน้องเท่
เอ้ ยเจอกันใหม่เจอกันใหม่อย่าลืมนะ
โหดมากโหดมาก
คลิปนี้เล่นผิด ใครจับได้ก่อน
ไม่ผิดแน่นอนครับ
นี่เลย ตั้งโอจะซื้อให้เลยนะครับใช่ไหมตั้งโอ
ฮะไม่ไม่เกี่ยวครับไม่มีเงินไม่มีเงินผมไม่มี
เอาเอา เอาไม่ตั้งโอมั่นใจไหมเหรอเอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวพี่แจกพี่แจกพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นเอาละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อยู่ในเกต